I love math.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ รายการ I Love Math by ครูโจ EP ที่ 48 แล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นขอทบทวนของ EP ที่แล้วก่อนนะครับ เป็นการย่นระยะของแผนภูมินะครับเนาะ อันนี้จะเป็นชื่อกราฟก็คือชื่อแผนภูมิก็คือจำนวนคนต่างด้าวใน 4 สัญชาตินะครับ ที่คงเหลืออยู่ทั่วราชอาณาจักร และได้รับอนุญาตให้ทำงานประจำเดือนมกราคม 2561 นั่นเองนะครับ แนวตั้งของเราก็คือจะบ่งบอกถึงจำนวนคนนะครับ ส่วนแนวนอนก็คือ เป็นบ่งบอกถึงแต่ละสัญชาตินะครับจำนวน 4 สัญชาติเลยนะครับ ข้อมูลที่ต่ำที่สุดก็คืออินเดียใช่ไหมครับ ก็คือ 10,264 คนนะครับ คุณครูก็เลยย่นระยะนะครับ ย่นระยะปุ๊บ จาก0นะครับข้ามไปที่ 5,000 เลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ต่ำกว่า 5,000 ไม่มีใช้แล้วนะครับ ก็คือข้อมูลต่ำที่สุดคืออินเดียก็คือเป็นหมื่นแล้วเนาะ หรือบางทีคุณครูอาจจะขึ้นที่ 10,000 เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ย่นปุ๊บจาก0แล้วก็ข้ามไป 10,000 เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้มันใกล้เคียงกับ ข้อมูลที่ต่ำที่สุดนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ตอบคำถามนะครับ คนต่างด้าวสัญชาติใดที่ยังเหลืออยู่มากที่สุด และกี่คนนะครับ ก็คือสัญชาติไหนเอ่ยนักเรียน สัญชาติ ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ มีจำนวนคนที่เหลืออยู่ในประเทศ ราชอาณาจักรนะครับ หรือประเทศไทยเนี่ยเนาะ 15,262 คนนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่ 2 นะครับ คนต่างด้าวที่ยังเหลือสัญชาติอินเดียมีจำนวนน้อยกว่าญี่ปุ่นกี่คนนะครับ เขาอยากจะเปรียบเทียบอินเดียกับญี่ปุ่นนะครับ นักเรียนก็หยิบจำนวนคนญี่ปุ่นลบกับอินเดียได้เลยนะครับ จำนวนคนญี่ปุ่นก็ 15,262 แล้วก็ลบกับของอินเดียคือ 10,264 นะครับคำตอบก็คือ 4,998 คนนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับ คำถามถัดไปไม่ใช่ตัวอย่างถัดไป คนต่างด้าวที่ยังเหลือของสัญชาติใดบ้างที่มีจำนวนน้อยกว่า 15,000 นะครับ นักเรียนก็มาดูดีๆนะครับ ญี่ปุ่นเกิน 15,000 แล้ว จีนนะครับ 15,190 ก็เกิน ก็จะเหลือแค่อินเดียกับฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับที่ยังไม่ถึง 15,000 นะครับ ก็คือต่ำกว่า 15,000 นั่นเองนะครับ ก็คืออินเดียและฟิลิปปินส์ครับ ตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่างอีกแล้ว ข้อที่ 4 นะครับ โจทย์ข้อที่ 4 เรียงลำดับสัญชาติของคนต่างด้าวที่ยังเหลือจากมากไปน้อยนะครับ อะไรมากสุดญี่ปุ่นใช่ไหมครับ 15,200 เนาะรองลงมาคือจีนนะครับ รองลงมาคือฟิลิปปินส์แล้วก็อันดับที่น้อยที่สุดเลยคืออินเดียนั่นเองนะครับ ญี่ปุ่นจีนฟิลิปปินส์อินเดียนะครับ อีกข้อหนึ่งจำนวนคนต่างด้าวจาก4สัญชาตินี้ยังคงเหลือมีทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดก็คือเอามารวมกันนะครับ นักเรียนก็หยิบเลยครับ คนญี่ปุ่น 15,000 บวกคนอินเดีย บวกคนฟิลิปปินส์แล้วบวกคนจีนเข้าไป ทั้งกราฟเนี่ย ทั้งแผนภูมิเนี่ยบวกกันทั้งหมดก็คือ 54,886 คนนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนในการย่นระยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการเปรียบเทียบแผนภูมิกันนะครับ การอ่านแผนภูมิแท่งแบบเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้คุณครูก็ขึ้นแผนภูมิมาให้นะครับ การเปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบได้เราก็ต้องมีของ2อย่างขึ้นไปใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้คุณครูมีของก็คือแผนภูมิทั้งสองสีนะครับ อันแรกนะครับเป็นการบ่งบอกนะครับ น้ำหนักของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ สีเหลืองๆส้มๆนี้บ่งบอกถึงสัตว์น้ำ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนสีม่วงนะครับเป็นน้ำหนักของสัตว์น้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเดือนธันวานั่นเองนะครับ ข้อมูลของแผนภูมิ2อันนี้เป็นโจทย์ ที่มันแบบเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่คนละเดือนนั่นเองใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างล่ะสัตว์แต่ละชนิดในสัตว์น้ำมีปลา มีหมึก มีกุ้ง มีปู มีหอยนะครับ แนวตั้งบ่งบอกถึงน้ำหนัก แนวนอนบ่งบอกถึงสัตว์น้ำแต่ละชนิดใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราจะมาอ่านแผนภูมิเปรียบเทียบใช่ไหมครับ น้ำหนักของสัตว์มันจะค่อนข้างดูยากนิดหนึ่งใช่ไหมครับว่า เราต้องมองทั้ง2เดือนเลยเนาะทั้งพฤศจิกาแล้วก็ธันวาใช่ไหมครับเราต้องมองซ้ายทีขวาทีนะในการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องที่ยากเนาะอย่างเช่นคุณครูขึ้นข้อความมาให้เนี่ยสีเขียวนะครับถ้าต้องการเปรียบเทียบน้ำหนักของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเดือนพฤศจิกาและก็ธันวาโดยพิจารณาทีละแผนภูมิ นักเรียนคิดว่าจะทำได้สะดวกหรือไม่นะครับ บางคนก็ทำได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเนาะคุณครูก็เลยนะครับสามารถนำมารวมแผนภูมิกันได้เป็นแผนภูมิเดียวนะครับดังนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมครับที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้แหละเนาะคุณครูก็เลยสร้างแผนภูมิรวมขึ้นมานะครับหยิบสีเหลืองกับสีม่วงรวมกันเลยครับ มาดูกันอันนี้คุณครูรวมแล้วนะ เอาจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับรวมเป็นแผนภูมิเดียวกันเลยครับแล้วก็หยิบไอ้ตัวที่มันเป็นแท่งๆของสีส้มกับสีม่วงมาเทียบกันนะครับ สีส้มก็คือเดือนพฤศจิกายนสีม่วงก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองเห็นไหมมันอยู่ในกราฟเดียวกันได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับมาดูคำถามต่อไปนี้นะครับ ชื่อแผนภูมิแท่งนี้นะครับบ่งบอกถึงอะไรนะครับ ชื่อแผนภูมิจะบ่งบอก ด้านบนนี้เลยครับ บางแผนภูมิอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับนักเรียนลองดูดีๆนะส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบนของแผนภูมิเลยนะครับ ตอบเลยครับก็คือ น้ำหนักของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนั่นเองนะครับ คำถามข้อที่2แผนภูมิแท่งนี้แสดงการเปรียบเทียบข้อมูลอะไรนะครับ ก็คือน้ำหนักของปลาในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวานั่นเองนะครับ 3นะครับน้ำหนักของหอยที่ชาวประมงจับได้ในเดือนพฤศจิกายนมากกว่าเดือนธันวาคมกี่ตันนะครับนักเรียนก็ไปดูช่องที่มันเป็น เกี่ยวกับตัวหอยใช่ไหมครับ เดือนพฤศจิกาก็คือสีส้มนะครับสีส้มอยู่ในเส้นนี้เส้นนี้ก็คือ8ตันเนาะ ส่วนสีม่วงเดือนธันวาใช่ไหมว่าเขาอยากเปรียบเทียบ2เดือนนี้ ธันวาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คือ6เนาะ ก็เอา8ลบ6ครับก็คือ8ลบ6ก็คือ2ตันนั่นเองนะครับเดือนพฤศจิกาจับได้มากกว่าเดือนธันวา2ตันนะครับเอามาลบกันนะครับ ข้อที่4ครับน้ำหนักของปลาที่ชาวประมงจับได้ในเดือนพฤศจิกายนน้อยกว่าธันวาคมกี่ตันนะครับเราก็ไปดูในส่วนของสัตว์ที่เป็นปลาใช่ไหมครับก็คือ2แท่งแรกนี่เลยนะครับ เขาอยากรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่เปรียบเทียบกันเอามาลบกันนะครับ สีส้มเดือนพฤศจิกาก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย15เนาะ ประมาณ15นะครับ สีม่วงก็คือ20เนาะเส้นนี้พอดีนะครับตรงกับ20นะครับ ก็เอา20ลบ15นั่นเองนะครับ ก็คือ5ตันนะครับต่างกันอยู่5ตันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในตัวอย่างที่ผ่านไปนี้เนาะไปดูตัวอย่างถัดไปกันดีกว่านะครับ มาถึงตัวอย่างถัดมานะครับเป็นแผนภูมิเปรียบเทียบเนาะ2สีเลยสีฟ้ากับสีชมพูนะครับเรามาอ่านชื่อกราฟชื่อแผนภูมิกันก่อนดีกว่านะครับก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป .5 ที่ชอบน้ำผลไม้ชนิดต่างๆนั่นเองนะครับ ชื่อของแผนภูมินี้เนาะนะครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสีฟ้าคือเพศชายแล้วก็สีชมพูคือเพศหญิงนะครับ แนวตั้งก็คือจำนวนคนนะครับส่วนแนวนอนนะครับเป็นชนิดของน้ำผลไม้นะครับ มีน้ำส้มองุ่นแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แล้วก็สับปะรดนะครับเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะครับ ข้อ1ครับ น้ำผลไม้ชนิดใดที่นักเรียนชอบมากที่สุดนะครับและมีนักเรียนชอบกี่คนนะครับ เขาอยากรู้ว่าน้ำแต่ละชนิดอะไรที่เป็นที่นิยมมากที่สุดใช่ไหมครับ นักเรียนครับให้นักเรียนนะครับ นำข้อมูลของชายกับหญิงของแต่ละน้ำผลไม้ชนิดต่างๆมารวมกันก่อนอย่างเช่นนะครับน้ำส้มเนาะ น้ำส้มผู้ชาย2คนนะครับ น้ำส้มผู้หญิง5คน รวมกันเป็น7คนนักเรียนก็แอบคิดไว้ในแผนภูมิอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ ต่อมาน้ำองุ่นนะครับผู้ชายชอบ6คนนะครับ ผู้หญิงชอบอยู่เท่าไหร่เนี่ย2คนนะครับ6บวก2ก็เป็น8นะครับ ต่อมาน้ำแอปเปิลชอบเท่ากันเลยนะครับผู้ชาย3ผู้หญิง3รวมกันก็เป็น6คนนะครับ น้ำสตรอเบอรี่ผู้ชายชอบ3คนผู้หญิงชอบ5คนนะครับ5บวก3เป็น8คนนะครับ น้ำสับปะรดผู้ชายชอบ3คนผู้หญิงชอบอีก2คนนะครับ3บวก2เป็น5คนนั่นเองนะครับอันนี้คุณครูคิดให้แล้วเนาะในวงกลมก็คือจำนวนคนรวมนะครับสรุปอะไร น้ำไหนที่เด็กๆชอบที่สุดนะครับก็คือ เท่ากันเลยนะครับมี2ชนิดก็คือน้ำองุ่นกับน้ำสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับ จำนวน8คนเท่ากันเลยนะครับไปดูคำถามที่2นะครับ น้ำผลไม้ชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงชอบเท่ากันเลยนะครับ ก็คือน้ำแอปเปิลนั่นเองนะครับมีนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงชอบอย่างละ3คนเนาะ น้ำผลไม้ชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชายชอบมากกว่านักเรียนหญิง นักเรียนก็ไปดูกราฟที่อะไรที่มันสีฟ้าสูงกว่าสีชมพูนะครับก็คือน้ำองุ่นนั่นเองนะครับ น้ำองุ่นเด็กผู้ชายชอบเยอะกว่าเด็กผู้หญิงนะครับ ข้อที่4ครับถ้าร้านค้าขายน้ำส้มแก้วละ8บาทและนักเรียนที่ชอบน้ำส้มซื้อน้ำส้มคนละ1แก้วร้านค้าจะได้รับเงินจากนักเรียนที่ซื้อน้ำส้มกี่บาทนะครับ56บาทนั่นเองนะครับมาจากไหนล่ะนะครับเขาขายแก้วละ8ใช่ไหมครับและมีนักเรียนชอบน้ำส้มกี่คน7คนคุณครูก็คูณ7เข้าไปนะครับ8คูณ7ก็ได้56บาทนั่นเองนะครับ ขายได้8แก้ว7แก้วนะครับแก้วละ8บาทนะครับก็ประมาณนี้เนาะ คำถามที่5นะครับคุณครูขอลบที่ครูทดไว้เมื่อกี้เนาะ แป๊บหนึ่ง น้ำผลไม้นะครับข้อ5ชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชอบต่างกันอยู่2คนนะครับ นักเรียนก็ไปดูทีละอันเลยแล้วก็ลองลบกันดูว่าอะไรที่มันลบกันได้2นะครับ น้ำส้ม5ลบ2ได้3นะครับต่างกันอยู่3คนน้ำองุ่นต่างกันอยู่กี่คนเนี่ย4คนนะครับ น้ำแอปเปิลไม่ต่างกันเลยเพราะมันเท่ากันนะครับน้ำสตรอเบอรี่นะครับผู้หญิงชอบ5ผู้ชายชอบ3ลบกันได้2พอดีเลยครับ น้ำสับปะรดผู้ชายชอบ3คนผู้หญิงชอบ2คนต่างกันอยู่1เนาะ สรุปก็คือน้ำสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับที่ต่างกันอยู่2คนนะครับ มาถึงการสรุปในการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับ แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับจะเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะมีข้อมูลที่ต้องเปรียบเทียบกันอย่างน้อย2ชนิดขึ้นไปนะครับถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะอย่างเช่นตัวอย่างที่แล้วก็จะมีเทียบผู้ชายกับผู้หญิงเนาะแล้วก็ตัวอย่างแรกๆเลยก็จะเป็นเทียบ น้ำหนักสัตว์น้ำเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเห็นไหมว่ามันมี มากกว่า1ก็คือ2อันเป็นต้นไปนั่นแหละเนาะ คุณครูยังไม่ได้ขึ้นตัวอย่างที่มันเป็น3อัน4อันให้กับนักเรียนดูเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ดูใน EP ถัดๆไปเนาะ แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับจะมีการนำเสนอข้อมูลนะครับเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ และมีลักษณะเหมือนกันตั้งแต่2ชุดขึ้นไปเลยนะครับ มันจะต้องเป็นชนิดเดียวกันด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ข้อที่แล้วเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะครับก็เป็นชนิดเดียวกันเลยก็คือชนิดของเด็กนั่นเองนะครับ ก็จะมี2เพศเนาะเพศกำเนิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเปรียบเทียบแผนภูมินะครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ